สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quantum The Oracle ครับ ช่องอ่านไพ่ พลังงานจักรวาลนะครับ คลิปนี้ครับเป็นคลิปสำหรับชาวราศีพฤษภครับ เงียบหนึ่งโอเค เป็นคลิปสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ ก็มาดูกันเนาะว่าหลังตรุษจีนนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ดวงคุณจะเปลี่ยน ไปในเส้นทางไหนนะครับ จะมีสิ่งใดเกิดขึ้นสำหรับคุณบ้างนะครับ ก็ลองมาดูกันครับชาวพฤษภในวันที่ผมลงให้เนี่ยเป็นวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับ ถ้าคุณยึดโหราศาสตร์ไทยมาก็สามารถที่จะดูได้นะครับ ก็ดูเป็นแนวทางนะครับ ดูเป็นคำแนะนำการ guideline ให้กับคุณนะครับ ก็มาดูกันครับ ชาวพฤษภครับหลังตรุษจีนนะครับ จะมีสัญญาณดีๆ จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ในดวงชะตาของคุณเนี่ยไปในทิศทางไหนบ้างครับ Opportunity ครับ Unlimited Unlimited for change ครับ Sun in Aquarius ครับ หมายเลขสิบเอ็ด ต้องบอกว่าไพ่ใบนี้คือไพ่ของการเปลี่ยนแปลงจริงๆนะครับ เราลองมาดูกัน ชาวพฤษภครับ หลังตรุษจีน จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นมาคุณบ้าง Moon in Aries ครับ หมายเลขสิบสาม Courage ครับ ความกล้าหาญ Believe in yourself เหมือนการ transformation นะครับ เหมือนเป็นการที่คุณได้ ได้กล้าตัดสินใจ กล้าใช้ชีวิตนะครับ กล้าลุยนะครับ หรือมีความเชื่อมั่นใน ในเป้าหมายในความฝันของตัวคุณก็ได้ แล้วก็มี Moon in Taurus ครับ Self Esteem การเห็นคุณค่าในตัวเอง หนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม ครับ หนึ่งสี่ เป็นตัวเลขที่อาจจะเป็นพลังงานนะครับ ที่ส่งถึงคุณก็ได้ Personal Growth ครับ คือการเติบโตส่วนบุคคล หรือ Self Esteem คือการเห็นคุณค่าในตัวเอง สำหรับชาวพฤษภแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่า มันมีการเปลี่ยนแปลง แป๊บนึง จะไหล มันมีการเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวกับตัวคุณจริงๆ มันเป็นการเปลี่ยนแปลง คือถ้าไม่ใช่เปลี่ยนแปลงเรื่องงานนะครับ ก็อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ คุณพาตัวเองอะครับ ออกไปยังสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณเห็นคุณค่าในตัวเอง หรือบางคนนะครับ Readiness for Change เนี่ย ไพ่ใบนี้นะครับ ใบแรก Opportunity คือหน้าที่ความรับผิดชอบ มันแสดงออกถึงอะไรนะครับ บางสิ่งบางอย่างใหม่ๆ คุณพร้อมแล้วสำหรับการเริ่มต้นใหม่ คุณพร้อมแล้วสำหรับการ ทำชีวิตของคุณนะครับ ไปอยู่ในสถานการณ์ที่ดีขึ้น มันคือการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน และมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณรู้สึกว่า มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นการที่คุณเปลี่ยนแปลง ตัวเอง พัฒนาตัวเอง ฝึกฝนตัวเอง ในเรื่องราวอะไรใด ๆ ก็ตาม มันจะมาพร้อมกับการที่คุณในอนาคตเนี่ย จะชื่นชมตัวเอง มันไม่ได้หายไปไหนเลย มันไม่ได้เสียเปล่าเลยครับ จากการที่คุณตัดสินใจครั้งนี้ แต่มันอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ทำให้คุณได้ ได้กลับมาขอบคุณตัวเองครับ ที่เฮ้ย ฉันตัดสินใจบางอย่างไป ณ ตอนนั้น และทำให้ฉันได้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีในวันนี้อะไรแบบนั้น มันมีสิ่งที่น่าสนใจ สิ่งที่น่าตื่นเต้นเนี่ยรอคุณอยู่ บางคนอาจจะเป็นในลักษณะของความสัมพันธ์ใหม่ๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นมา partner ใหม่ เพื่อนร่วมงานใหม่ เจ้านายใหม่นะครับ หรือ หรือสถานที่ใหม่ๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย ตรงนี้แหละคือที่ที่ที่เหมาะกับคุณ มันอาจจะเป็นไลฟ์สไตล์บางอย่างก็ได้นะครับ ที่แบบที่เหมาะกับคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่า lack นะครับ lack คือความขาดหรือความรู้สึกว่าไม่กล้าที่จะสื่อสาร ไม่กล้าที่จะบอกออกไปในความสัมพันธ์นะครับ หรือในปัญหาใดๆก็ตาม เพราะว่า Aquarius เนี่ยมันเป็นพลังงานของราศีกุมเนาะ ก็คือการสื่อสาร การพูด การคิด มันอาจจะต้องแสดงออก มันอาจจะต้องพูดออกไป อย่าเก็บเอาไว้อะไรประมาณนี้นะครับ อาจจะเกี่ยวกับเทคโนโลยี อาจจะเกี่ยวกับการสื่อสาร อาจจะเกี่ยวกับเขาเรียกว่าสื่อออนไลน์งานดิจิตอลอะไรต่างๆ เหล่านี้ก็ได้ที่คุณอาจจะมีความสนใจมากขึ้นงานเขียนนะครับ การพูดอะไรที่ใช้การพูดการสื่อสารการเขียนสื่อสิ่งพิมพ์อะไรต่างๆ เหล่านี้ถ้าคุณมีไอเดียที่คุณกำลังจะทำคุณเริ่มต้นได้นะครับ อะไรประมาณนี้เลยคุณสามารถที่จะเริ่มต้นได้ แล้วก็หมายเลขสิบสามมันบอกอะไรนะครับ Moon in Aries เนี่ยคือภายในของคุณอะ Moon เนี่ยก็คืออารมณ์ละนะครับ มันคืออารมณ์ของ will power มันคืออารมณ์ของฉันกำหนดชีวิตของตัวฉันเองได้ ฉันจะโบยบิน ฉันจะออกไปใช้ชีวิตลึกคือ express ตัวเองออกมา คือโชว์ศักยภาพของตัวเองออกมา โชว์ความมั่นใจในตัวเองออกมา โชว์ skill ในตัวเองออกมาครับ enjoy กับอิสระในการใช้ชีวิตของตัวคุณอะไรประมาณนี้ ผมรู้สึกว่าหลังตรุษจีนนี้ชีวิตของคุณจะดีขึ้นเหมือนคุณได้โบยบิน เหมือนคุณได้อิสระ เหมือนคุณได้หลุดพ้นจากบางสิ่งบางอย่าง แล้วได้เป็นตัวเองจริงๆ ได้เป็นคุณในเวอร์ชั่นที่สวยงามนะครับ เพราะว่าเนี่ย self esteem มันคือการเห็นคุณค่าในตัวเองนะครับ Moon in Taurus เนี่ยคือการเห็นคุณค่าในตัวเอง มันคือการอดทนในการเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำอะไรแบบเนี้ยนะครับ เชื่อมั่นในเป้าหมาย เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ว่าเฮ้ยมันจะดีอะไรแบบเนี้ย บางคนอาจจะมีไอเดียโปรเจกต์ที่อยากจะทำ ดังนั้นอาจจะต้องรื้อฟื้น อาจจะต้อง ทำมันนะครับถ้าคุณมีไอเดียอะไรเนี่ยในปีนี้เนี่ยหลังตรุษจีนนะครับหรือคุณมาเจอคลิปนี้ในปีนี้เมื่อไหร่ตอนไหนก็ตามนะครับมันอาจจะเป็น message ที่ส่งส่งถึงคุณก็ได้ว่าเฮ้ยคุณอาจจะต้องลงมือทำนะครับลงมือทำมันในเป้าหมายของคุณกล้าครับ ในเป้าหมายดีๆของคุณอะ ทำมันไปเลยครับถ้ามันเป็นสิ่งที่ดี หลังตรุษจีนจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญอะไรกับคุณครับชาวพฤษภ Unfinished Symphony ครับมันเป็นจังหวะเวลาชีวิตที่ดีที่คุณอาจจะได้เริ่มต้นจังหวะใหม่มันเหมือนเป็น เรื่องราวใหม่เหมือนเป็นเหตุการณ์ใหม่เหมือนเป็นสถานการณ์ใหม่ที่ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจอสถานการณ์ยากลำบากมาแล้วคุณเกิดการตัดสินใจเนาะว่าเอ้ยไม่ได้แล้วฉันจะต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตของฉันให้ดีขึ้น แล้วคุณก็เริ่ม ให้เวลากับตัวเองนะครับ ที่จะพัฒนาตัวเองที่จะฝึกตัวเองนะครับหรือที่จะ เรียนรู้ในเรื่องราวอะไรบางอย่างที่มันดีกับชีวิตของคุณ Unfinished Symphony มันคือชีวิตของคุณนะครับมันมันยังมันยังไม่ได้จบอะมันมีจังหวะต่อไปได้ครับดังนั้นเนี่ย ลุกขึ้นมาครับแล้วก็ลุย นะครับลุยใน ใน เป้าหมาย นะครับลุยในงานลุยใน อะไรต่างๆที่คุณรู้สึกท้ออยู่ครับคุณท้อได้ครับแต่คุณต้องรับผิดชอบตัวเองเพราะว่า opportunity คือหน้าที่ความรับผิดชอบ มันไม่มีใครมารับผิดชอบ ชีวิตแทนคุณได้อะไม่ว่าจะเป็นความทุกข์หรือเป็นความสุขอะคุณคือคนที่รับผิดชอบ มันหมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ย Strength Extreme ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไปอยู่ในที่ที่มันไม่ได้เป็นตัวเองในที่ที่คุณ คุณไม่เห็นคุณค่าในตัวเองอะ มันมันแสดงออกว่าคุณไม่ได้รักตัวเองมากพอ ถ้าคุณรักตัวเองมากพอคุณจะเห็นครับว่า คุณคือสิ่งมีค่าคุณจะเห็นงานของคุณว่างานของคุณมีคุณค่าคุณจะเห็นทุกๆสิ่งทุกๆอย่างครับในชีวิตที่คุณมีอยู่แล้วมีคุณค่านะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงใดนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภบ้าง ไพ่นี้จะออกมา Two of Wands ครับการเลือกการตัดสินใจเป้าหมายนะครับ เนี่ยเหมือนบางคนกำลังลังเลแต่บางคนตัดสินใจได้ละ นะครับว่าเออฉันจะ เชื่อมั่นในตัวเองฉันจะเชื่อในกระบวนการ ที่ฉันทำ ฉันเชื่อในสิ่งที่ฉันตัดสินใจ เพราะว่า Two of Wands เนี่ยมันเหมือนเป็นช้อยมันเป็นทางเลือกมันเป็นตัวเลือกบางคนอาจจะเป็นการเดินทางโยกย้ายปรับเปลี่ยน บางคนอาจจะกำลังวางแผนไปต่างประเทศไปสมัครงานต่างประเทศไปเรียนต่อต่างประเทศไป work and travel หรืออะไรต่างๆถ้าคุณรู้สึกว่ามันมีเสียงภายในของคุณเกิดขึ้นมาแบบเนี้ย คุณเชื่อตัวเองเลยครับแล้วก็คุณไม่ต้องว่า ไม่ต้องกังวลนะครับว่าคุณจะได้หรือไม่ได้คุณแค่เตรียมกระบวนการตรงนั้นใช้กฎแรงดึงดูดครับ เราก็ไม่ต้องไปกังขาว่า ฉันจะได้ไปเที่ยวไหม ตราบใดที่คุณมีความเชื่อมั่นและตอกย้ำกับตัวเองว่า ฉันจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศ ฉันจะได้ไปอยู่ต่างประเทศ ฉันจะได้ไปทำงานต่างประเทศ ใช้กฎแรงดึงดูด คือถึงแม้ว่าผมจะเป็นนักอ่านไพ่เนาะ เปิดไพ่อะไรแบบเนี้ย ไพ่มันออกมา บอกว่าคุณไม่ได้อะไรแบบเนี้ย แต่คุณมีฟรีวิลครับ คุณใช้กฎแรงดึงดูดได้ครับ กฎแรงดึงดูดทำให้ผมแบบ เข้าใจว่าเวลาที่เราเป็นนักอ่านไพ่ ไพ่ขึ้นมาครับ แล้วเราไปตัดสินว่าคุณไม่ได้มีดวงไปต่างประเทศอะไรแบบเนี้ย มันก็อาจจะเป็นจริงหรือไม่จริงก็ได้ แต่ผมเชื่อว่าถ้าเรา manifest เรากระทำบางอย่างที่เป็นตัวเปิดโอกาสให้เราไปอยู่ต่างประเทศได้ เราได้ไปแน่นอน อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าถามว่าคุณจะมีโอกาสนะครับ ในสิ่งที่คุณปรารถนานะครับ เออ ไปในที่ที่คุณต้องการได้ไหม ไปต่างประเทศได้ไหม คุณทำตัวเองให้มีคุณค่าครับ Self Esteem เนี่ยทำตัวเองให้มีคุณค่า ทำตัวเองให้คู่ควรครับกับสิ่งนั้น ถ้าคุณอยากจะไปต่างประเทศ เตรียมตัวครับว่าต้องไปต่างประเทศต้องใช้อะไรบ้าง ภาษา วีซ่า เงิน อะไรต่างๆเหล่านี้ หา connection อะไรแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็ Nine of Cups คือความสุขเนาะที่ขึ้นมา Five of Coins ครับ ห้าเหรียญ ไพ่ไปเนี้ย Nine of Swords ครับ Nine of Swords เนี่ยมันเหมือนกับว่า คิดแล้วลงมือทำอะครับ คิดแล้วลุยอะครับ ตัดสินใจให้ชัดเจนครับ ในเป้าหมาย คุณต้องการอะไร ยืนยันกับจักรวาลว่าคุณต้องการอะไร แล้วก็ปล่อยวางผลลัพธ์ไปครับ Page of Wands เนี่ยครับ เหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่นะ บางคนก็อาจจะเป็นงาน บางคนอาจจะเป็นโอกาสใหม่ๆที่เกิดขึ้นมา ประสบการณ์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นมาสำหรับคุณก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นสำหรับชาวพฤษภบ้างครับ The Fool ครับ อิสรภาพ เนี่ยครับ The Fool มาเนี่ยมันบอกถึงอะไร อิสรภาพบอกถึงความไม่กลัวละ ผมเชื่อว่าชาวพฤษภเนี่ย ด้วยความที่ชาวพฤษภเป็นพลังงานของธาตุดินนะครับ และอยู่ในพลังงานของแบบ เขาเรียกว่าไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ ดังนั้นเวลาที่เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมา มันจะเป็นเหมือน butterfly effect ครับ ก็คือ การกระพือปีกของผีเสื้อเบาๆเนี่ยจะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลง ที่ยิ่งใหญ่ ดังนั้นการที่คุณเริ่มสะสมพลังงานที่ดีที่ดีที่ดีเรื่อยๆ เริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆ รู้ว่าตัวเองต้องเปลี่ยนตรงไหนปรับตรงไหนต้องอะไรต่างๆเหล่านั้นและทำมันอย่างสม่ำเสมอสม่ำเสมอไปเรื่อยๆ มันจะส่งผลเป็นเอฟเฟกต์ที่ยิ่งใหญ่ เอฟเฟกต์ใหญ่ๆ เอฟเฟกต์ที่ดีครับในชีวิตของคุณ ดังนั้นถ้าคุณแบบ เชื่อว่า คุณสามารถที่จะ โบยบินอิสระ นะครับ เลือกเส้นทางชีวิตของตัวเองได้ คุณก็สามารถที่จะกำหนดเส้นทางชีวิตของตัวคุณเองได้ครับ อืม Ten of Swords ครับ Ten of Swords กลับหัว คุณต้องมีความสุขครับ ความสุขเลยครับ ความสุขแค่นั้นครับ มันคือพลังงานบวกที่สุดแล้วครับ ความสุขหรือเห็นถึงอะไรเล็กๆ แล้วคุณสามารถที่จะ มีความสุขได้ มันเหมือนคำว่า joy the ordinary อะครับ คือ ความสามารถในการมีความสุขกับเรื่องราวเรียบเอ่อเรื่องราวที่แบบมันเรียบง่ายได้อะ คุณอาจจะฝึกแบบนั้น ก่อนก็ได้ยิ้มกับอะไร ที่มันแบบ อาจจะเป็นเรื่องไร้สาระแต่คุณแบบจอยกับมันได้ อาจจะเป็นแบบเฮ้ยคุณกินกาแฟ แล้วคุณแบบรู้สึกกับตัวเองอืมมันอร่อยจังเลยอ่ะ มันดีจังเลยอ่ะ หรือคุณไปไหนก็ได้แล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ย มันมีความสุขอ่ะ อ่านหนังสือดูซีรีส์อะไรบางอย่างก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าเออ มันทำให้คุณมีความสุขจอยกับอะไรง่ายๆ ได้อะครับ มีการเปลี่ยนแปลงใด แล้วก็ Two of Swords Two of Swords คือการตัดสินใจเนาะ แต่ Two of Swords เนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณจะตัดสินใจด้วยเหตุและผลอย่างเดียวไม่ได้ คุณต้องฟังเสียงตัวเองด้วยนะครับ ฟังเสียงตัวเอง อย่าเอาเสียงที่มันเป็นเสียงของความกลัวเสียงของความกังวลเนี่ยมาตัดสินใจนะครับ หรือมาตัด หรือเอาเสียงของคนอื่นมาตัดสินชีวิตของตัวคุณ แม้แต่การอ่านไพ่ของผม อย่าเอาไปตัดสินชีวิตของคุณ ให้คุณฟังเสียงตัวเองนะครับ Judgment ขึ้นมานะครับ ชัดเจนว่ามันคือการหลุดพ้นจากบางสิ่งบางอย่าง มันคือการแบบที่คุณจะหลุดพ้นจากปัญหาความทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินก็ตามที่คุณมีความทุกข์อยู่ ถ้าคุณมีความทุกข์เรื่องหนี้ มีปัญหาเรื่องหนี้ กังวลเรื่องเงิน ซึ่งทุกๆคนเป็น คุณแค่ต้องมีสติครับ อย่าปล่อยให้ความคิดอะมาครอบงำคุณ แต่คุณต้องเป็นคนที่ รู้ทันความคิดหรือตามทันความคิดของคุณ แล้วเปลี่ยนมันเป็นความคิดที่สร้างสรรค์ ถ้าคุณกังวลเรื่องเงินในการจ่ายเงินออกไป เอาตรงนั้นแหละครับ เป็นสติรู้ตัวทั่วพร้อมในการเตือนคุณว่า เอ้ย ฉัน กังวลเรื่องเงินอยู่ เปลี่ยนมัน บอกตัวเองว่าเงินที่คุณจ่ายออกไปจะกลับเข้ามาหาคุณ หรือคุณกังวลเรื่องงานเฮ้ยจะได้งานตรงนี้ไหมนะครับไปสัมภาษณ์งานจะได้ไหม ลองเปลี่ยนมันเป็นแบบเออถ้าฉันได้งานตรงนี้เนี่ยฉันจะรู้สึกอย่างไรอะไรแบบเนี้ยนะครับเห็นคุณค่าในตัวเอง ต้องบอกว่าสำหรับบางคนจากความทุกข์ปัญหาในชีวิตมันจะแปรเปลี่ยนครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นความสุขความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตเกิดขึ้นมาสำหรับคุณนะครับคุณจะได้ไปอยู่ในสถานที่ หรือสถานการณ์ที่ มันมันมีความสุขมากขึ้นนะครับมัน มัน fulfill มากขึ้นลี้ภัยครับการเปลี่ยนแปลง ไพ่ลี้ภัยขึ้นมาเนี่ยคือเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับไม่ว่าจะเปลี่ยนทั้งในเชิงของโครงสร้างงานตำแหน่งนะครับปรับเปลี่ยนตำแหน่งโอกาสต่างๆที่อาจจะเข้ามาในเรื่องราวของตำแหน่งหรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบการใช้เงินใหม่ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องเงินเนาะแน่นอนว่า คุณจะไปขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนช่วยคุณอะ ไม่ได้อะครับ จริงๆ เพราะว่าคุณต้องเปลี่ยนอะ เปลี่ยนที่ตัวคุณเองก่อน และมันไม่ได้เป็นกรรมในอดีตที่คุณเคยทำมาถามว่ามันอาจจะส่งผลเนาะกรรมในอดีตชาติที่เป็นดวงจิตดวงวิญญาณของคุณที่เคยเกิดมาแล้วในหลายๆภพชาติแต่ผมรู้สึกว่า ตรงนั้นน่ะ มันมันเกิดขึ้นมันจบเรียบร้อยแล้วแต่เราอาจจะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมการเงินหรือเปลี่ยนดวงการเงินของเราใหม่คืออะไร เราก็ต้องมา ทำรายรับรายจ่ายบริหารจัดการการเงิน ศึกษาเรื่องการเงินคือเราไม่ได้เรียนเรื่องการเงิน มาเลยอะครับ ถ้าเราดูดีๆเนาะตั้งแต่แบบ มัธยมมหาลัยหรืออะไรต่างๆถ้าเราไม่ได้แบบ ไปเรียนทางด้านการตลาดการเงินเราก็หรือการธุรกิจเนี่ยเราก็จะไม่ได้รู้แบบ การเงินเลยอะครับ โรงเรียนไม่ได้สอน ในหลักของการบริหารจัดการการเงินนะครับจริงๆดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาบริหารจัดการการเงินของเรา บางคนการเงินไม่ดีไปมูถามว่ามูได้ไหมมูได้ครับแต่มันไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุบางคนมูแล้วได้สำหรับผมมูก็คือ manifestation นะครับคือกฎแรงดึงดูดเหมือนกัน แต่คุณมูละนะครับ สมมติคุณมูเนาะแล้วคุณได้เงินมาก้อนนึงแต่คุณไม่ได้มีองค์ความรู้ว่าเฮ้ยคุณจะเอาเงินไปต่อยอดในธุรกิจ แบบไหนคุณไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของการทำธุรกิจแต่คุณเอาเงินทั้งหมดที่คุณได้มาไปลงทุนในธุรกิจ คุณทำมันไปแล้วแต่ธรรมชาติของธุรกิจมันมีวันขายได้ขายไม่ได้อะไรแบบเนี้ย คุณทุกข์กับมันคุณไปโฟกัสที่แบบโอ้ยวันนี้ขาดทุนวันนี้ขายไม่ดี เดือนนี้ ติดลบ แน่นอนว่านั่นคือสิ่งที่คุณโฟกัสคือพลังงานลบเนาะ คุณแค่ต้องปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนอันนี้ผมแบบอ่านให้คุณเข้าใจแบบจริงๆนะครับว่าเออเราจะต้องไปแก้ตรงไหนให้ดวงของเราเปลี่ยนให้ชีวิตของตัวตัวเราเปลี่ยนมันมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะครับในไพ่ใบนี้แต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญก้าวสำคัญเพื่อความก้าวหน้า มันเป็นได้ทั้งความก้าวหน้าในเรื่องราวของงานอาชีพนะครับการเรียนการศึกษาและมันเป็นได้ทั้งความก้าวหน้าในเรื่องราวของ ภายใน การรักตัวเอง self love ในตัวเอง ไพ่ใบนี้คือการย้ายงานแน่นอน บางคนย้ายงานเพื่อหนีปัญหา บางคนโดนสั่งย้ายอะไรแบบเนี้ยนะครับแต่มันแต่มันเป็นการย้ายเพื่อการเติบโตบางคนไม่ได้อยากย้ายงานหรอกนะครับแต่ด้วยอะไรบางอย่างสำหรับผมผมรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงบางอย่างมันคือสิ่งที่ จักรวาลนะครับ ส่งมาให้เราละ เมื่อวานผมไปเจอเพื่อนคนหนึ่งนะครับ คือเขาก็มาในสาย manifest นี่แหละแล้วผมก็แบบเฮ้ยไปร้านกาแฟใกล้ๆบ้านเพื่อนแล้วแบบไม่ได้เจอนานเนาะผมก็เลยแบบชวนให้เพื่อนอีกคนนึงลองโทรหามันออกมาดูอะไรแบบเนี้ย มันก็มา แล้วก็ไปตลาดคนเดิน ก็ไปไปไปมันบอกว่า เฮ้ยมันเจอคนที่มัน manifest ในงานนั้น มันบอกว่ามันเจอ แล้วมันก็แบบเออเล่าเล่าเนี่ย มันมัน manifest ถึงคนนี้อะไรแบบเนี้ย แล้วผมก็เลยบอกเนี่ยเห็นไหม คือถ้าแบบผมไม่ชวนมันออกมาแล้วถ้ามันปฏิเสธนะครับมันก็จะไม่ได้เจอแต่นี้มันเลือกที่จะไม่ปฏิเสธมันเลือกที่จะมาแล้วเราก็ไปเดินงานนั้นกันอะไรแบบเนี้ย ผมก็บอกมันเออถ้ามึงดูดีๆอ่ะมันเป็นการเชื่อมโยงของพลังงานอยู่นะอะไรแบบเนี้ยนั่นแหละครับ คือสิ่งที่ผมบอกว่าเวลาที่เรา manifest อ่ะ มันจะได้ มันจะได้จริงๆแล้วผมแบบ เคย manifest ว่าอยากจะยิงธนูเนาะอยากจะยิงธนูแต่ในจังหวัดที่ผมอยู่มันไม่ได้มีกิจกรรมยิงธนูแต่เมื่อวานผมไปเดินตลาดคนเดิน มันมีเหมือนแบบบูธยิงธนูอะสอนยิงธนูมาให้อะอะไรแบบเนี้ยแต่ผมไม่ได้ยิงนะผมผมแค่รู้สึกเออ เฮ้ยเรา manifest ได้นี่เคยเคย manifest ว่า ยิงธนูได้เจอแบบเนี่ยจะไปทำกิจกรรมยิงธนูอะไรแบบเนี้ย นั่นแหละครับ manifest อะไรไปแล้วคุณแค่ปล่อยวางผลลัพธ์และคุณต้องมีสติคุณจะได้รู้ครับว่าเออสิ่งที่คุณ manifest อะมันเกิดขึ้นจริงๆแล้วก็มันจะทำให้คุณเชื่อมากขึ้น นะครับเมื่อคุณเริ่มเห็นปฏิปต่อ เหตุการณ์สถานการณ์เรื่องราวอะไรต่างๆ คุณจะเห็นว่า มันมีการเชื่อมโยงของพลังงานอยู่จริงๆเหมือนที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่าเออเนี่ย มันเป็นเหตุการณ์ที่เหมือนแบบจักรวาลจัดไว้แล้วว่า ผม ต้องไปชวน มันออกมา เพื่อไปเดินงานนี้ อะไรแบบนั้นมันถึงจะได้เจอมันก็เออใช่ใช่จริงด้วยอะไรแบบนี้ อืมดังนั้นผมก็เลยมองว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างถ้าสมมุติคุณต้องเจอการเปลี่ยนงานตกงานโดนย้ายงานหรืออะไรต่างๆขอให้คุณ เชื่อในกระบวนการ ว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุด ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่คุณแบบรู้สึกว่าไม่เลยก็ตาม ไม่อยากจะเปลี่ยนก็ตาม การเริ่มต้น เริ่มต้นด้วยดี ผมขนลุกครับ ชาวราศีพฤษภ ไพ่พระพิฆเนศมาในสำรับนี้ มีอยู่ใบเดียวนะครับ การเริ่มต้นใหม่ Initiation คือการเชื้อเชิญ การเริ่มต้นใหม่ มันเป็นไพ่ที่บอกถึงการเปลี่ยนแปลงเพื่อความก้าวหน้า มันเป็นไพ่ที่บอกว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ เพื่อสิ่งที่ดีขึ้นสำหรับคุณ เริ่มต้นด้วยดี สร้างสรรค์ กำเนิดสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆ พร การเริ่มต้น ไพ่ใบนี้อาจจะเป็นธุรกิจใหม่ งานใหม่ โอกาสใหม่นะครับ การลงทุนใหม่ๆ การเริ่มต้นการออม การเริ่มต้นการลงทุน มันไม่ได้สายครับที่คุณจะมาเรียนรู้การเงินใหม่อะครับ ถ้าคุณยังไม่ได้เริ่มเก็บเงิน ไม่ได้เริ่มบริหารจัดการการเงินหรือแบบ รู้สึกว่ายังเก็บเงินได้น้อย ได้น้อย ใช้เวลาไปเรื่อยๆ แต่คุณไม่ต้องไปกดดันตัวเองว่าเฮ้ย จะต้องเก็บเก็บเก็บโดยที่ไม่ได้ไม่ได้ใช้เลยอะครับ คุณต้องใช้เงินออกไปด้วย เพราะว่าเงินคือพลังงานของการแลกเปลี่ยน บางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ใหม่ บางคนอาจจะมีความสุข หรือมันมีสัญญาณของการคลอดอะไรใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ ไอเดียใหม่ๆ เกิดขึ้นมาสำหรับคุณก็ได้ มันเป็นการเติบโต มันเป็นการเริ่มต้นที่ดี Judgment ขึ้นมาเนี่ยคือการเริ่มต้นด้วยดีนะครับ การหลุดพ้นการตื่นรู้ในพลังงานอะไรบางอย่างนะครับ แล้วก็มี investment ครับ การลงทุน แล้วก็มีนะครับ เหมือนไพ่มันเปิดขึ้นมา ผมก็เลยเอามาเลยนะครับ การลงทุนลงแรงครับ สิ่งที่คุณทำเนี่ย ความอดทน ความสม่ำเสมอในงาน ในการทำงานของคุณเนี่ย มันจะผลิดอกออกผล คุณแค่เห็นคุณค่าในงานของคุณที่คุณทำ แค่นั้นเลยครับ แค่นั้นเลย แล้วก็มีอีกใบ มันคือความสดชื่นครับ ชีวิตใหม่ bright นะครับ ชีวิตใหม่ๆ ความสัมพันธ์ใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ สิ่งดีๆ นะครับ มันเกิดขึ้นสำหรับคุณแน่นอนครับ ชาวพฤษภ ลองมาดูกันนะครับว่าไพ่อาจจะแนะนำอะไรกับคุณบ้าง จักรวาลอาจจะแนะนำอะไรกับคุณ ผมใช้ไพ่ Self Love Oracle นะครับ จักรวาลครับอยากจะแนะนำอะไรกับชาวพฤษภที่มาเจอคลิปนี้บ้างครับ Action ครับ ไม่รู้แหละ มันมันเป็นโอกาสให้คุณอะประตูมันเปิดออกขั้นบันไดอะที่คุณต้องไปเรื่อยๆ มันมี step ของการเติบโต มันมีกระบวนการของการเติบโต มันมีกระบวนการที่เบื้องหลังอะคุณอาจจะไม่รู้หรอกว่าจักรวาลกำลังวางแผนอะไรไว้ให้คุณอยู่ แต่มันเป็นการวางแผนที่ให้คุณได้ก้าวหน้า ให้คุณได้เติบโต ให้คุณได้พบเจอสิ่งดี และพลังงานของพฤษภคือพลังงานของความอดทน ความขยัน คือจริงๆคุณเก็บเงินเก่งนะ แต่บางครั้งอะถ้าพลังงานพฤษภไม่ดี มันจะกลายเป็นคนที่งกไม่กล้าใช้เงิน เก็บเงินอย่างเดียวไม่กล้าใช้เงินนะครับ อะไรแบบเนี้ย ลองไปดู คือพลังงานของเงินคือมันมันต้องแลกเปลี่ยนออกไปอ่ะ คือคุณอย่ารู้สึกว่าคุณงก เพราะว่างกเป็นพลังงานของความรู้สึกขาดแคลน มันไม่ใช่เป็นพลังงานของความอุดมสมบูรณ์นะครับ แต่คุณก็ต้องสมดุลเนาะว่าเออพอผมบอกว่าคุณต้องใช้เงินแล้วคุณแบบโอ้โห ใช้จ่ายแบบสุรุ่ยสุร่ายอะไรแบบเนี้ยก็ไม่ใช่นะครับ <laughs> ให้บริหารกันดู Baby step are still step and they're better than stand still ครับ มันคือ step ของการเริ่มต้น มันเหมือนแบบเป็น เป็น เป็นการเดินทางครั้งใหม่สำหรับบางคนก็ได้ นะครับ มันอาจจะเป็นการเดินทางทางจิตวิญญาณสำหรับบางคน มันอาจจะเป็นการเดินทางในการค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆสำหรับบางคนก็ได้ ในไพ่ใบนี้คือแบบ action ครับ มันคือไพ่ของการ take action มันคือไพ่ของการลงมือทำ มันคือการ มันคือไพ่ของการแบบ ลงมือทำ ในรูปแบบใหม่ ที่สร้างการเปลี่ยนแปลงใหม่ให้กับชีวิตของคุณ ถ้าคุณทำแบบเดิมๆเนาะ รูปแบบเดิมๆที่คุณเคยทำมาแล้วคุณรู้สึกว่าเออทำไมมันยังไม่ดีขึ้น มันก็อาจจะต้องเปลี่ยนรูปแบบ การทำงานหรือเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิต อะไรประมาณเนี้ยนะครับอืมก็น่าจะครบถ้วนครับสำหรับชาวราศีพฤษภหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคุณนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ